ใส่เกียร์สี่อยู่
ฝนตกแล้วครับ
แข่งอะไรกันอ่ะ
แน่แน่ เลี้ยวฟับเลยนี่เป็นมวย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 
คนแถวนี้นี่หว่าพี่ คนแถวนี้นี่หว่า
ดูลายดูลาย
เป็นมวยเป็นมวย
เออไปนู่นแล้วเว้ย
อะไรเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว เฮ้ยเกี้มึงนำกูมาเนี่ยมึงไปไหนอ่ะ
จอดรอกันล้ม
ฮะ
เอ็กกลับไปแล้วเอ็กมันเจ็บ
ใคร
ล้มสองทีเจ็บแขน
เออไม่ไม่ไหวก็ต้อง
ใครครับ
เอ็กกลับไปรอที่รถแล้ว
กลับ
เอฟเก็บไปนะ
ยิบมาเลย
เอ็กคนเดียวมันล้มเจ็บ
อ้าว
แอบหลอกให้เราเลยไปนู่น
พาไปนู่นลงไปนู่น
ไม่รู้ว่าเลี้ยว
โอ้ ลงไกลๆเลย
เก็บแก้เก็บแก้ไหวอ่ะมาเจ็บแขนอ่ะ
ล้มสองทีมันแขนจะแพกเห็นไหม
เออ
มาฝนตกเย็นนี้
เออถ่ายวิโอถ่ายวิโออยู่เป็นหลักฐาน
โอ้โหเจ๋วเลย
ก็ตามมาก่อนนะแต่ว่า
ที่รับกินมาท้ายป่ะ
เออเขาตะโกนเรียกคิดว่าเรียกกินเหล้าเราตกใจบิดรถหนีเลย บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมากินผมบอก ที่ไหนได้เขาเรียกขึ้นมา
ไม่แต่เขาบอกนะว่ามาทางนี้มาทางนี้ขวาเลยขวาเลย มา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 